สวัสดีค่ะท่านผู้ชมจ๋าวันนี้บ้านท่านผู้ชมเอฟซี FC ที่คาลบฝนตกบ้างหรือเปล่าโทรแอดไลน์มาหาป้าแมวหรือพี่นกน้อยได้นะคะทักทายกันเนาะท่านผู้ชมจ๋าวันนี้ป้าแมวพามาชมบอลสีสวยๆบ้านพี่นกน้อยนะคะท่านผู้ชมจ๋าขอฝากเบอร์ก่อนนะจ๊ะโทรเบอร์นี้นะได้ทั้งสองเบอร์จ้ะแอดไลน์ได้ทั้งสองเบอร์นะจ๊ะท่านผู้ชมนี่นะคะวันนี้พี่นกน้อยจัดโปรนะคะท่านผู้ชมขาจัดโปรเนาะนี่นะคะ โตอ,อะไรอะโตตู้ค่ะหนึ่งซื้อสี่ต้นค่ะ<า>ถ้าซื้อสี่ต้นค่า,าค,าะค,ะาะคะ่าส่งอยู่ที่ห้าสิบบาทห้าต้นขึ้นไปส่งฟรีส่ง e m s ถ้าปลายทางเจ็ดสิบาทหรือยี่สิบาทบวกเพิ่มยี่สิบก็เป็นเจ็ดสิบบาทถ้าปลายทางคือเจ็ดสิบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะสี่ต้นค่าส่งอยู่ที่ห้าสิบบาทห้าต้นขึ้นไปส่งฟรีถ้าปลายทางเจ็ดสิบบาทจ้ะท่านผู้ชม นี่นะคะตามนี้ท่านผู้ชมท้าไม่เข้าใจก็โทรหาพี่นกน้อยนะจ๊ะเดี๋ยวพ้อแมวพาไปดูต้นไม้เลยค่ะทุนผู้ชมจ๋าฝนจะตกเนาะอ่ะพี่นกน้อยเก็บเก็บป้ายก่อนเก็บแล้วค่ะเก็บป้ายก่อนเนาะมาเริ่มมาเริ่มตรงนี้ก่อนค่ะอันนี้เป็นทับทิมบูรพานะคะจ้ะทับทิมบูรพาวันนี้ให้หนึ่งร้อยบาททุกต้นค่ะ กะถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมทับทิมบูรพาสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่นะคะมีอยู่ห้ากระถางนะจ๊ะท่านผู้ชมก็แมวมองเห็นนะห้ากระถางนะจ๊ะต่อมาเป็นชมพูทวีปจ้าชมพูทวีปให้สองร้อยบาทสองร้อยบาทจ้ะท่านผู้ชมจ๋าแล้วอันนี้หลังอันนี้เมืองใหม่เมืองใหม่นะคะเมืองใหม่ให้หนึ่งร้อยบาทค่ะหนึ่งร้อยบาทโอ้โหวันนี้เมืองใหม่ถูกมากแล้วลหลลองแล้วหนูเหลือง เหลืองควันชนะค่ะเหลืองวันชนะกับเหลืองสะดุดีนะคะวันนี้ก็ให้ไปที่100บาทค่ะ,ะแล้วเหลืองสุดท้ทายนู่นสะดุดีค่ะสะดุดีสะดูดสะดุดีหนึ<ะ>่งร้อยบาทแต่ท่านผู้ชมจา๋าโอ้ยมาชินน้ำบัรชอนกติวสวยๆเลยเท่าไหร่จะ๊ะช,ชินน้บรญชรนะคะวันนี้เป็นโฟลโตตู้นะคะให้วันนี้วันเดียวค่ะราคาทุกต้น200ค่ะพี่แมวโอ้ยท่านผู้ชมจ๋า200บาทซื้อ4ต้น ถ้าส่ง50บาทถ้า5ต้นขึ้นไปส่งฟรีจ้านี่เนาะคุณผู้ชมค่ะต่อมาด้านในเลยจ้ะไม้เลิฟนะคะจ้าไม้เลิฟหนึ่งร้อยบาทโอ้ยขอใคด้วยนะขอแก้ไขนะคะะมาแก้วหน้าแดงมาแก้วหน้าแดงค่ะค่ะอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหนึร้อยห้าสิบบาทแล้วหน้าเขียวนะจ๊ะหน้าเขียวก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะห้าสิบบาทแล้วต่อมาเจ้าจักรพัฒน์จ้ามีสองต้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะจ้าค่ะ ต่อมาเป็นนกตพะเก้าด่ะนกตพะเก้าให้ไปนะคะมีกระถางเยอะนะคะพี่แมว450บาทค่ะ450บาทนะคะนกตพะเก้าท่านผู้ชมด้านนี้จ้ะด้านนี้เป็นเท้าลำไพด่าใช่นะคะ200บาทดีสองน้ำดูหงหยุดหมดเลือยค่ะ250บาทท่านผู้ชมเท้าลำไยป้ายสวยๆนะเรามาเกาะเก็ตจ้าอันนี้ยอดมงสุดนะคะเออเออเท่าเท่าไปไปเลย เดินมุ่งสู่ส0มบาทค่ะ300บาทด่างส,สวยๆเลยเอฟซีค่ะเนาะจ้ะเทพเทวฤทธิ์ค่ะวันนี้ให้ไปที่400บาทค่ะ400บาทกอเกตจ้ากอเกตกระถางนี้600บาทค่ะพี่แมวจ้ะแล้วกระถา,า,างนี้นะจ๊ะกระถางนี้500บาท500บาทแล้วกระถางนี้จ้วก็กระถางน,นี้ก็ให้ไปที่500บาทจ้ะเอาด้านในดูก่อนสีชมพูด้านในด้านในสีชมพูนะคะจ้ะเป็นลัคกี้ค่ะพี่แมวจ้ะ 100่บาท100บาทต่อมาจ้ะกวาสุตรี1 0 0่บาทจ้ะต่อมาจ้ะจังหวัดกระบี่1 0 0บาทค่ะด้านนี้ท่านบางแก้วท่านบางแก้วเท่าไหร่เอ่ยกระถางละ300บาทค่ะ300บาทนะคะคุณผู้ชมกระถางละ300บาทนาะเอานู่นเลยด้านในก่อนนะจากพันดาวไปเลยด้านในนะคะเป็นหมอยอดเดชดนะคะด้านในมาจ้ะ 150บาทห้อยอดเด็กกระถางละ150บาทจ้าคพันดาวพันดาวไซส์เล็ก100บาทจ้าไซส์ใหญ่150บาทค่ะไซส์ใหญ่150บาทนะจ้าท่านชมค่ะนางรากสุดจ้านางรากสุดป้ายนะคะวันนี้ให้ไปที่กระถางละ500บาท500บาทท่านชมสามกระถางท่านชมดูสิป้ายสวยๆเลยนะคะนี่นะมีสามกระถางจ้าโอ้ยมีสามกระถาง ต่อมาเป็นสีลาหุ่มทองจ้านสีลาหุ่มทองเนี่น่าจดทะเบียนเลยนะคะเนี่ยสีชมพูเลยสีลาหุ่มทองนะคะวันนี้ให้ไป150บาททุกกระถางหนึ่งร้อยห้าสิบบาททุกกระถางนะคะทู้ชมนิยสวยเลยนะจ้านี่สีลาหุ่มทองนะจ้าชายชนจ้าชายชนนะคะชายชนหนูให้ที่กระถางละสองร้อยบาทมีสี่กระถางสองร้อยบาทนะคะทุกชุมสองร้อยบาทสี่กระถางจ้าแล้วต่อจากชายชนแล้วจ้ายชน ต่อจากนั้นเป็นดาราลายค่ะที่ดาราลายดาราลายหนึ่งรบาทร้อยหบาทจ้ะท่านผู้ชมแล้วต่อไปจะเป็นดาราลายอ,าอันสุดท้ายเทพทรงทานนึงคะที่เทพตรงทานจ้ะเทพทรงทานหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจาหนึ่งร้อยบาทนะท่านผู้ชมต่อที่อะไรนะก็ลืมอีกแล้วอ่ามาต้งเดิมก่อนอันนี้เิ่มมงคล เลือนวงกลไปที่150บาทค่ะเลือ่อนวงคล1 5น15บาทเบาบวุญจิ้นเท่าไหร่จ๊ะเบาบุญจิ้นกระถางสุดท,ท,ท้ายเลยเบาบุญจิ้น150่าทบ่เหลือกระถางเดียว150บาทแล้วข้างๆเปาบุญจิ้นคืออะไรเอ่ยข้างๆเปาบวุญจิ้นตะวันพอแสงค่ะให้ไป150่งร่ต่อมาเป็นธิดาแม่กองจ้ะธิดาแม่กองวันนี้ให้ไป100บาทจะ้ะอันนี้สีธนลังยเหลือกระถางเดียวนะคะ หานุมานคลองเมืองนะคะ150บาทหานุมานคลองเมือง2 5 0บาทนะคะท่านผู้ชมะนะต่อมาเป็นนายทองเหม็นจ้านายทองเหม็นนะคะนายทองเหม็นวันนี้ให้ไปนะคะที่กระถางร้ละ150บาท150บาทค่ะท่านผู้ชมคขา150บาทนะคะนายทองเหม็นค่ะต่อกันที่นายจันนานยนจันหนวดเที่ยวนายจันหนวดเที่ยวค่ะที่150บาท มีกี่กระถางจ๊ะมีกระถางเดียวค่ะในจ้าแล้วต่อไปนี่แหล่ะต่อไปนายทองแก้วจ้านายทองแก้วแสงใหญ่ค่ะใช่นายใช่จ้ามีสองกระถางอ่านายทองแก้วท่านผู้ชมก็คุยสนุกสนานเนาะนายทองแก้วกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้าแล้วต่อจากนายทองแก้วแล้วจ้าสูสีสูสีไทยเฮาจ้าให้ใบที่หนึ่งร้อยบาทจ้ามีสองกระถางอันนี้ก่อนจ้าอันนี้เพชรชมพูค่ะพี่แาวจ้า เทชชมพูให้ไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทร้อยห้าสิบบาทนะคะ,ท,ะ,คะท่านผู้ชมร้อยห้าสิบบาทสวยมากเป็บนบอลกาบนะคะเทชชมพูนะ ร้อยห้าสิบบาทแล้วของเฮาเลยจ้ะของเฮาของเฮาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะแล้วสาวมสานเออของเฮาไซส์นี่สวยมากนะร้อยห้าสิบบาทแล้วต่อจากของเฮาสุดท้ายเลยจะ้ะเทพธิดาจ้ะเทพธิดาให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะท่านผู้ชมค่ปะป้าแมวไม่สามารถเอากล้องไปใกล้ๆได้นะคะท่านผู้ชมเพราะว่าฝนมันหยดใส่กล้องนะคะท่านผู้ชมค่ะก็ขอพี่นกน้อยดูใกล้ๆได้นะคะความสูงของเขาอสูงเลยไม้บรรทัดไปแล้วนะคะท่านผู้ชมต่อมาเป็น อานารีบุรพาค่ะ<า>ไซส์ใหญ่จะอยู่ที่250จาจ้าไซส์เล็กวันนี้ให้ไป150บาทนีนี่ตรงพุ่มเลยอ่าเป็นลูกไม้ค่ะพี่แมวลูกไม้จ้าแต่พ่อแมวเรียกมงกุฎเพชรนะเจา้าเท่าไหร่เอ่ยให้ไปห,150หนึ่งบาทจ้า150าบาทคุณผู้ชมจ้าต้นนี้จ้าอัานี้มิชุดาจ้า หนึ่าสิบบาทจ้ะ150บาทแล้วตัวนี้แล้วจ้ะอิสจาได้ค่ะพี่แมวจ้ะ100บาท100บาทนะโอู้หตัวนี้สวยจังเลยสุดปรารถนาจ้ะสุดปรารถนาสูงประมาณไม้บรรทัดได้นะคะทุกผู้ชมเท่าไหร่จ้ะสุดปรารถนาวันนี้หนูปล่อยที่100บาท100บาทแล้วก็หานุบาลออกศึกค่ะพี่จ้ามีสองกระถางกระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้าหานุบานออกศึกหนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชม ต่อไปอ่าเป็นหยกกรรมยีเลยเห,หม<ร>ือนกันหยกกรรมยีจ้ะค่ะหยกกรรมจีหนึ่งร้อยบาททุกกระถางค่ะแล้วในนู้นนั่นคืออังพรจ้ะอังพรตัวนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทค่ะม่วงจรดสกุลมีสองกระถางจ้ะตัวนี้ให้ไปเจ็ดสิบบาทนี่ค่ะม่วงจรดสกุลนะคะเจ็ดสิบบาทค่ะแล้วก็อันนี้พระนารายณ์จ้ะพระนารายณ์ให้กระถางละเนื้อร้อยบาทาจ้ะนี่นะคะท่านผู้ชมเป็นบอลสีสวยๆวันนี้นะจ๊ะ แสงประพัดสอนก็ท่านผู้ชมต้นนี้นะคะเท่าไหร่เอ่ยอ่าแสงประพัดสอนสองร้อยบาทสองร้อยบาทนะคะ,ะ,คะแสงประพัสดสอนจ้ะไ,ไ,ไก่เศรษฐีก็อยู่นี่ร้อยห้าสิบาทท่านผู้ชมขะไก่เศรษฐีร้อยห้าสิบาทนะจ๊ะไซส์สวยๆเลยนะนี่นะคะร้อยห้าสิบาทนะจ๊ะท่านผู้ชมนี่นะคะไก่เศรษฐีนะคะอันนี้อะไรเอ่ยหนูฮาริบุญชัยค่ะฮาริบุญชย<ล>ัยนะคะท่านผู้ชมีกถามจ้ะเท่าไหร่จ๊ะหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทเนาะต้นต่อไป ไปเป็นมนสวรรค์จ้ามนสวรรค์หนึ่งร้อยบาทค่ะมนสวรรค์อยู่ข้างๆน้ำเลยท่านชมขาบรรล่วอไปหมดเลยหนึ่งร้อยบาทนะคะมนสวรรค์เนาะแล้วสามกระถางนี่แล้วเนาะอันนั้นเป็นสีเป็นจระเข้จ้าเท่าไหร่จ้ะหนึ่งร้อยบาทหนึบาทนะคะท่านชมค่ะต่อที่รัตนสินจ้ะรัตนสินใบนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะมีมีสองกระถางรัตนสินท่านผู้ชมค่ะท่านชมค่ะรัตนสินนะคะ กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะมีแค่นี้แล้วนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะหมดแล้วหมดเลยนะหนึ่งร้อยบาทจ้ะอันนี้เป็นไม้เลิฟค่ะจ้ะไม้เลิฟก็กระถางละหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทไม้ไม้เลิฟจ้ะค่ะแล้วตอเนี้อะไรเอ่ยตรงนี้เป็นเท้าสุรานาดีนะคะมีสามกระถางหนึ่งร้อยบาทค่ะพี่หนึ่งร้อยบาทต่อกันที่สีเจริญกรุงค่ะสีเจริญกรุงหนึ่งร้อยบาทค่ะจ้ะ อันนี้คุณหญิงทองม้วนนะคะจ้ะคุณหญิงทองม้วนวันนี้ให้150บาทจ้ะจากพี่แมวอันนี้เป็นสาวาลินจ้ะสาวาลินมี2กระถางนะคะจ้ะอันนี้กับอันนี้ก็เป็นให้กระถางละ100บาทค่ะ100บาทมาต่อกันที่บอลกอค่ะพี่แมวบลุนชนะใช่อรุณชนะนะคะให้ไป150าบาทจ้ะสวยเลยนะคะอลุณชนะจ้ะแล้วก็มาต่อกันที่ลางหุ่นนะคะ ลาหุ่นมีสองกระถางค่ะพี่แมวด่ากระถางละหนึ่งร้อยบาทด่ากระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมลาหุ่นนะแล้วก็ต่อที่อันนี้นะคะอืมอ่ามีสองกระถางนะคะสองกระถางนี้เรียกว่าสิริโชคด่ะสิริโชคหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหนึ่งร้อยห้าสิบบาทด่ะอันนี้สัจธรรมด่ะสัจธรรมมีสองกระถางนะคะให้ไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมสัจธรรมมีสองกระถางใช่ไหมหนูใช่ค่ะมีสองกระถางนะคะท่านผู้ชม กะอันนี้มือพิจิตมือพิจิตให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะอันนี้น้ํามืองนนน้ามืองนนกระถางนี้หนูให้ไปที่ร้อยเดียวพี่น้ามืองนนหนึ่งร้อยบาทค่ะท่านผู้ชมหนึ่งร้อยบาทนะค่ะท่านผู้ชมอันนี้เขาเหมือนจะมีป้ายมาแล้วนั้นเนี่ยคะท่านผู้ชมใบนี้คือใบล่างนะคะใบล่างนะคะนี่เนาะเนี่ยเขาป้ายมาแบบนี้นะคะนี่เป็นน้ามืองนนนะคะท่านผู้ชมโอ้โหราคานี้ซื้อไปเลยถึงแม้ใบนี้เขาจะหลุดแต่ว่า เขาสร้างหัวมายัางไงเขาก็ต้องป้ายนะคะนี่นะคะท่านชมจ๋านะมงคลน,นะหนึ่งร้อยบาทจ้ะอันนี้เป็นลูกไม้ค่ะลูกไม้กระถางนี้นะคะเป็นฟอมโกขอที่หนึ่งร้อยบาทนี่นะคะฟอมโกหนึ่งร้อยบาทค่ะอันนั้นเทพเทวาเวาทพเทวามีกระถางเดียวก็หนึ่งร้อยบาทหน <100 S 2> ึ่งร้อยบาทจ้ะค่ะมาถึงมงคลซักไซส,สใหญ่ๆเลยเท่าไหร่เอ่ยหนึ่งร้อยบาททุกกระถางหนึ่งร้อยบาททุกกระถางเนาะแล้วอันนี้อะไรเนี่ยเนาะ อันนี้สงจังหวัดสงขลาจ้ะหนึ่งร้อยบาทใช่ค่ะหนึ่งร้อยบาทแต่อันนี้นะครับเป็นลูกไม้ใบด่างอืมสวยสวยลูกไม้ใบด่างมันเป็นความใหญ่เลยนะพี่อย่างี้จ้ะอ่าไซสนี้ขอสองร้อยบาทสองร้อยบาทจ้ะใช่ค่ะมีกระถางเดียวนกสุดแสวงอ่านกสุดแสวงนะะคพี่แมวหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทค่ะจ้ะอันนี้ก็สีเป็นจะลงไซส์ใหญ่จ้ะเท่าไหร่ค่ะก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทหนึร้อยห้าสิบบาทเนาะตัวนี้ล่ะตัวนี้จังหวัดศรีสะเกษหนึ่งร้อยบาทจ้ะหนึ่งร้อยบาท ลูกไม้ค่ะเป็นลูกไม้จ้ะเป็นลูกไม้น้องอยู่นนพี่ี่ยอ่าอันนี้ให้1นึยบาทจ้ะหนึ่งร้อยบาทผงสุวรรณผงสุวรรณผงสุวรรณหนูให้เจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบบาทผงเหินงเหินเจบาทพี่จ้ะแล้วก็อะไรอันนี้ทัพเศรษฐีเนาะจ้ะแล้วก็ถางเดียว70็ดสิบบาทเจ็บาทอันนี้ของสุวรรณเบาทต่อไปเลยอันนี้ใชทองประกายแส่ะทองประกายแสบใช่ค่ะ ่มีกระถางเดียว100บาท100บาทค่ะแล้วตอนนี้ก็คือสิบปรารถนาเนาะจ้ะจ้ะอันนี้เท้าลำไพแดงจ้ะน่นนีกระถางเดียวพี่จ้ะอันนี้ขอ100บาทค่ะเท้าลำไพแดง100บาทค่ะแลก็เอกราดจ้ะเอกราด100บาทจ้ะนะคะเอกราด100บาทจ้ะตัวนี้ค่ะพี่ถัดมาลุงพ่อพา อนุาอมภพพา้อบาท100บาทนี่นะคะท่านผู้ชมยอดมงกุฎใช่ะอยบาทยอดมงกุฎหบาท่ท่านชมจาะเป็นบอลสีที่นกน้อยวันนี้นะคะทชมจ๋าสวยนะท่านผู้ชมโทรแอดไลน์ได้เลยนะคะท่านผู้ชมจนะคะเป็นบอลสีที่สวยวันนี้ฝนตกก็ขอโทษด้วยนะคะท่านผู้ชมขาขอโทษนะคะเพราะว่าบางทีก็ถ่ายไปโดนไม้กวาดโดนน้ำแบบนี้ละดีค่ะเป็นธรรมชาติดีนะคะคือไม่ได้ ตกแต่งอะไรเลยนะคะท่านผู้ชมนะ่ะนี่นะคะเป็นแบบนี้สภาพแบบนี้เลยเนาะนี่นะคะท่านผู้ชมคือฝนมาตกฟ้ารั่วป้าแมวก็มาช่วยกันทํา youtube ให้พ่อค้าแม่ค้าได้ขายบอลสีใน y youtube ป้าแมวนะคะท่านผู้ชมขาซึ่งราคาไม่แพงเนาะนี่นะคะเบอร์โทรพี่นกนะคะท่านผู้ชมโปวันนี้นะครับโปหมดตู้เลยนะคะท่านผู้ชมขาโปหมดตู้เลยนะคะวันนี้นะ ซื้อสต้นค่าส่งเหมาเหมาห้บาทห้าต้นขึ้นไปส่งฟรีจ้าถ้าไปทาง70บาทนะจ้าท่านผู้ชมนะคะนี่นะค่ะป้าแมวขอสวัสดีไปกับบอนสีสวยๆของพี่นกน้อยวันนี้นะคะท่านผู้ชมขาวันนี้ป้าแมวก็ถ่ายทอดไม่สวยเลยนะเพราะฝนมันตกตุรักทุเลนนะคะท่านผู้ชมขาขอขอบคุณในน้ำใจเอฟซทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า